对抗命运轨迹，我选择逃避，无魂融合着渐行渐近的距离，嬉笑中被隐去你脸上的痕迹，奋不顾身的训练，流泪的流离，步步回首，满地零落一片狼藉，扬起信念，书写一片华丽崛起，没什么能够取代我们奇怪一体，不抛弃不放弃。生命中流淌着悲喜叹息，谁能坚守正义？那一段刻下并肩前行的记忆，值得被珍惜。漫长又短暂的四季，如果一点经历，这五年揉碎的别离，所有的孤寂，入侵的勇气，遥远的距离，都编织在青春的梦里。当我们重聚，疯狂被铭记，热泪盈眶的记忆，不抛弃，不放弃。
ความเดิมตอนที่แล้ว
สีดำวงแหวนวิญญาณหมื่นปี
ผลการจำศีลไม่กี่วันของเสี่ยวซานเงินเหรอลงขังย่าเงินความเปลี่ยนไปแล้ว
ไม่มีใครเก่งเรื่องการต่อสู้เท่ากับอาจารย์เอ้อหลงอีกแล้ว สู้ๆนะทุกคน
เพื่อความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของวิญญาจารย์ มีเพียงทีมที่ผ่านการประลองรอบคัดเลือกจึงจะเข้าชมได้
หากไม่รังเกียจแล้วก็ งั้นจะเรียกข้าว่าพี่เสียเถอะ
ได้ครับ พี่เสีย
ตอนที่แปดสิบสาม เจ้าสำนักนี่
เจ้าสำนักนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาคือลูกศิษย์ของข้า ชื่อว่าเสียชิงเหอ
ทั้งสองท่านเชิญด้านใน
พวกข้ามาครั้งนี้มีเรื่องจะรบกวน
อ๋อ เจ้าสำนักนิ่งเชิญกล่าว
ที่โรงเรียนท่านหลงหลงได้รับการสั่งสอนจากอาจารย์ทุกท่านจนความสามารถก้าวกระโดด หากว่าสะดวกแล้วก็ จะส่งลูกศิษย์หนุ่มสาวของตระกูลไปร่ำเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ฮะ
ฮะ
ไม่ทราบว่าได้หรือไม่
เจ้าสำนักนิ่งไม่เหมาะสมกระมังการศึกษาของโรงเรียนเราจะเทียบกับตระกูลท่านได้ยังไง
ไม่มีอะไรไม่เหมาะสมหรอกข้าเชื่อในความสามารถการฝึกฝนศิษย์ของท่านปรมาจารย์ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
ขอบคุณท่านเจ้าสำนัก ข้าจะทุ่มเทอย่างเต็มที่
มีตระกูลแก้วเจ็ดสมบัติสนับสนุนแบบนี้สื่อไลเคอร์ของเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุนอีกต่อไปถึงตอนนั้นก็สามารถซื้อตำราเรียนใหม่ได้แถมยังรับสมัครอาจารย์มากขึ้นกลายเป็นโรงเรียนชั้นนำใกล้เข้ามาแล้วสินะ
ท่านผอ.ยิ้มอะไรเหรอ ฮะ
อ๋ออ๋อ การได้รับการดูแลจากเจ้าสำนักโรงเรียนสื่อไลเคอร์ยินดีเป็นอย่างมาก
รายละเอียดการร่วมมือจบการประลองโรงเรียนวิทยาจารย์ระดับสูงชั้นยอดเมื่อไหร่ค่อยหารือกับท่านผอ.อีกที ทุกคน รอบจัดอันดับสู้ๆล่ะ
สื่อไลเคอร์ทุ่มเทเต็มที่นะ
อาจารย์สายมากแล้วเราไปกันเถอะครับ
ท่านพ่อท่านเพิ่งมาก็จะไปแล้วเหรอ เสียดายที่ข้าเป็นสายช่วยเหลือลงสนามรอบนี้ไม่ได้ ไม่งั้นท่านคงได้เห็นความสามารถของข้าตอนนี้แน่
ไม่ต้องดูแล้วท่านผอ.ฟู่หลันเต๋อฝึกฝนพ่อก็วางใจ จบการศึกษาจากโรงเรียนเมื่อไหร่พ่อจะประกาศให้เจ้าเป็นผู้สืบทอดเจ้าสำนักคนต่อไป
เฮ้ย
พ่อมีเจ้าเป็นลูกสาวคนเดียวคือหน้าที่ที่เจ้าปฏิเสธไม่ได้ สุขภาพของพ่อในตอนนี้ให้ประคับประคองไปอีกสิบปีก็ยังได้ สิบปีนี้ ยังไม่พอให้เจ้าเล่นสนุกอีกเหรอ
ช่วงนี้เสี่ยวอ้าวฝึกฝนอย่างหนักเพราะประโยคนั้นของข้า แล้วถ้าหาก เสี่ยวอ้าวจะทำยังไง
สายมากแล้ว ข้ากับชิงเหอขอตัวลาก่อน
เดินทางปลอดภัย
ถังซาน แล้วเจอกัน ข้าจะรอดูเจ้าแสดงฝีมือในการประลองรอบจัดอันดับนะ
ได้เลยข้าจะเต็มที่ แล้วเจอกันพี่เสีย
เสี่ยวซานเสี่ยชิงเหอนั่นนะคือเสี่ยชิงเหอคนนั้นสินะใช่ไหม
ฮะท่านผอ
ฮะ
ดูออกแล้วเหรอ
อ้าว เน่
ข้าว่าข้าคงมองไม่ผิดหรอก
ข้ารับปากพี่เสียไว้ว่าจะไม่เปิดเผยฐานะของเขาเขาคงใคร่ครวญด้วยตัวเอง
เยี่ยมไปเลยโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเราจะเจริญแล้ว
ไม่เจอกันแค่ไม่นาน ความสามารถของถังซานดูก้าวหน้าขึ้นมากพลังวิญญาณก็เพิ่มขึ้นไม่น้อยเป็นคนที่น่าจับตามองจริง
ๆถูกต้อง เขาน่าจับตามองจริงๆ
โอ้
ทุกคน ผลจับสลากการประลองพรุ่งนี้ออกมาแล้ว
โอ้
สนามแรกแข่งกับโรงเรียนปาลาเคอร์
ปาลาเคอร์เหรอ
ฮะ
ข้าจำได้เดิมที่สื่อไลเคอร์อยู่ที่เมืองสัวทัวในปาลาเคอร์ พวกเขาผ่านเข้ารอบได้เหรอ
การประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงแบ่งเป็นรอบคัดเลือกจัดอันดับและชิงชนะเลิศจักรวรรดิเทียนโตมีเขตประลองทั้งหมดหกแห่งเขตเมืองเทียนโตและสี่ราชอาณาจักรใหญ่รวมถึงหนึ่งราชรัฐมีเขตประลองของตัวเองเมืองเทียนโตผ่านเข้ารอบจัดอันดับมีห้าคนราชอาณาจักรและราชรัฐผ่านเข้ารอบสองคนผู้ร่วมประลองรอบจัดอันดับทั้งหมดสิบห้าคน
และอาณาจักรปาลาเคอร์เป็นหนึ่งในสี่ราชอาณาจักรใหญ่ของจักรวรรดิเทียนโต
ตอนนั้นสื่อไลเคอร์ก็เคยแย่งจำนวนคนกับอาณาจักรปาลาเคอร์แต่ถูกตระกูลสูงศักดิ์เบียดเบียนเงินสุดท้ายก็ไม่มีคุณสมบัติประลองในรอบจัดอันดับ
แบบนี้เขาก็เลยพลาดเข้าประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูง นี่คือความเสียใจชั่วชีวิต
ปาลาเคอร์
กว่าจะได้อาจารย์ฉินเด็กประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์จะพยายามเต็มที่จะชนะโรงเรียนปาลาเคอร์ให้ได้
แต่ว่ากฎการประลองรอบจัดอันดับไม่เหมือนกับรอบคัดเลือก ทั้งสองทีมส่งสมาชิกเจ็ดคนเข้าร่วมสมาชิกที่เข้าสนามทุกครั้งต้องต่อสู้จนกว่าถูกโจมตีแพ้ฝ่ายชนะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ถัดไป จนกว่าเจ็ดคนของอีกฝ่ายจะแพ้ทั้งหมด
นั่นก็คือหนึ่งต่อหนึ่งไม่ใช่แบบกลุ่มแล้วเหรอ
ถูกต้อง
เออเออเออ
เออเออนี่
ท่านอาจารย์ ให้ข้าจัดการเถอะใช้ทักษะประชิดตัวเราต้องชนะแน่
เสี่ยวซาน เจ้าไม่ต้องรีบร้อน ข้ากับอาจารย์ทุกคนตัดสินใจแล้วจะส่งเสี่ยวอู่ลงสนาม
ได้ค่ะ
นี่นี่นี่ โอ้โห
ว้าว นี่นี่ ดูดูดูดิ โอ้ยเอ๊ะมาดูดิ น่ารัก
งั้นแหละ
อ๋อ
โอ้ย
ว้าย
แต่ละคน ทะล้นทะลักทั้งนั้น
เป็นไงเป็นไง
นั่นเหรอไง
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อ ประกาศณบัดนี้ เริ่มการประลองโรงเรียนวิทยาจารย์ระดับสูงทั่วราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการเริ่มได้ณบัดนี้
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
หวังว่าทุกคนจะประลองกันอย่างสง่างาม
หืม อืม
อืมโอ้ย ร้อยกอด
นี่เอ้ยนี่นี่อืม นี่เสี่ยวซานเจ้าทำร้ายผู้หญิงไปไม่น้อยเลยนะ คนหนึ่งหัวอู่คนหนึ่งสุยปิงเอ๋อ เจ้าว่าคนอื่นคิดว่าเจ้าหลอกให้อยากแล้วจากไปหรือเปล่าอ่ะ
ข้าก็คิดว่าใคร
ฮะ
ฮะอ่า
ที่แท้ก็พวกสุนัขจรจัดของเมืองสัวทัว
ใช่
สื่อไหลเคอร์
เออ
นี่
สื่อไหลเคอร์อึไหลนอง อืม ลั่วฝูจีเจ้านี่ชั่วช้าเหมือนพ่อของเจ้าไม่มีผิดเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นผอรู้จักเขาด้วยเหรอ
ผู้หลันเต๋อ พวกชั่วช้าคงเป็นพวกเจ้ามากกว่า ข้าว่าเจ้ารีบพาสุนัขจรจัดออกจากสนามจะดีกว่า หยุดทำให้อาณาจักรปาลาเคอร์อับอายขายหน้าได้แล้ว
ปาลาเคอร์ คนของโรงเรียนปาลาเคอร์เหรอ
สื่อไหลเคอร์ของเราตรงไปตรงมาคนที่ตำแหน่งวิญญาจารย์ด่างพร้อยตัวจริงก็คือพวกเจ้า
ไอ้ ฟูหลันเต๋อตอนนั้นพ่อข้าอุตส่าห์เตือนเจ้าดีๆทำไมไม่รับน้ำใจไว้ล่ะ ได้ข่าวว่าพวกเจ้าไปเกาะขาโรงเรียนหลันป้านี่นะ แถมเป็นขาผู้หญิงซะด้วย ฟูหลันเต๋อเอ้ยฟูหลันเต๋อถ้าข้าเป็นเจ้าคงขายหน้าตายชัก
ไอ้สารเลว
อาจารย์เจ้าลงบนที่นี่จะผิดกฎการประลอง
อืมอืม
ต่อยซิเอาเลย <laughs> ฟูหลันเต๋อเจ้าคนขี้ขลาด ไปเถอะพวกเรา
ไปเถอะ
อ่า อืม
โอ้โหเดินได้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวย
ท่านผออาจารย์เจ้า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ตอนนั้นสื่อไลเคอร์รับสมัครนักเรียนได้จำนวนไม่พอตระกูลสูงศักดิ์ของปาลาเคอร์หมดทางรีดไถผลประโยชน์เขาเหยียดหยามพวกเราหลายครั้งว่าหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากศิษย์เก่าสื่อไลเคอร์คงอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้
ปาลาเคอร์มีอำนาจมากเลยเหรอคะ
ในสี่ราชอาณาจักรใหญ่ของจักรวรรดิเทียนโตการทหารของอาณาจักรปาลาเคอร์แข็งแกร่งที่สุดพูดได้ว่าเป็นวงตระกูลของจักรวรรดิเทียนโตเป็นผู้ทรงอิทธิพลนอกจากต้องส่งเครื่องบรรณาการก็มีอิสระเต็มที่
แล้วลั่วฝูจีคือใครทำไมถึงกล้าเรียกชื่อท่านผอตรงๆ
เฮ้อ พ่อของลั่วฝูจีควบคุมฝ่ายการศึกษาของเมืองสัวทัวปลุกปั่นให้ทุกตระกูลสูงศักดิ์เป็นอริกับเราข้าไม่ถูกชะโลกกับเขาตั้งนานแล้ว
ไม่รู้ว่ามีราษฎรอีกเท่าไหร่ที่ถูกพวกเขากดขี่ เสี่ยวอูครั้งนี้เจ้าต่อสู้กับปาลาเคอร์ต้องทำให้พวกเขาขายขี้หน้าให้ได้
อาจารย์เจ้าท่านผอพวกท่านวางใจเถอะการต่อสู้กับปาลาเคอร์ครั้งนี้ต้องชนะแน่
ลุย
สนามถัดไปโรงเรียนสื่อไลเคอร์ปะทะโรงเรียนปาลาเคอร์ เรามาชมสถิติของผู้ร่วมประลองทั้งสองคนกันนะครับ
เดี๋ยวเสืออู่ก็ลงสนามแล้วหวังว่านายจะไม่บาดเจ็บนะ
เจ้าเล่าฝูจีอยู่ระดับสี่สิบสองมีหน้าโอหังนักทางนั้นเสียวอู่ก็
ข้าเชื่อใจเสียวอู่และเชื่อในการตัดสินใจของอาจารย์
โรงเรียนปาลาเคอร์ส่งหัวหน้าทีมของพวกเขาปรมาจารย์วิญญาณระดับ สี่สิบสอง คาดว่าน่าจะได้ไปต่อ แต่ว่าวันนี้คู่ต่อสู้ของพวกเขาคือโรงเรียนสื่อไลเคอร์ที่เปล่งประกายในสนามแรกเชื่อว่าฝีมือการประลองต้องสมน้ำสมเนื้อแน่นอน
โรงเรียนสื่อไลเคอร์ยิงพยองกันนักไม่ใช่เหรอ ผมน้องสาวตัวน้อยมาเนี่ยนะผมก็เป็นนักเรียนที่เจ้าฟู่ลันเต๋อจอมขี้ขลาดสั่งสอนจริง
ๆเจ้าอ้วนเป็นไรอะ
จะลืมเรื่องนั้นแล้วเหรอ ฝ่ายกระบวนสังขารอะไรนั่นน่ะ
แค่คิดก็หยอง
ข้าเจอข้าเริ่มการประลองได้ครับ
พี่ชายเพราะว่าเจ้าพูดถูกนี่ไม่ใช่ที่ที่ข้าควรมา
โอ้
โอ้โหพี่ชายอ่อนก็ให้ข้าหน่อยนะ
ข้าจะอ่อนโยนกับเจ้า
นะคะ นะ
เออเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
ทางนี้ อยู่นี่จ้า เอาไปอีกที ทางนี้ บ๊ายบาย หมดสภาพเลย
จบแล้วเหรอ
ไม่เห็นก็ทำอะไรเลยล่ะชุดแดงอ่ะ
เฮ้ยเยี่ยมไปเลยไอ้พวกโอหังจากโรงเรียนปาลาเคอร์ไม่รู้จักฟังชื่อเสียงของโรงเรียนเสือไลเคอร์บ้าง
ดูมันทำ
กดขี่ราษฎร หาเรื่องใส่ตัวเอง
คนต่อไป
สิบต่อหนึ่งก็ไม่น่าเกลียด
พวกเจ้าทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
ทำไมทำไม
มีปัญหา
กรรมการพวกเขาตั้งใจแก้แค้น
ใช่ใช่ กระทืบเพื่อนเราซะเละ
แพ้แล้วรับไม่ได้เหรอ
ก็ก็แหมใครจะรับได้
ฮะ
เนี่ยจะอยากสู้แบบกลุ่มงั้นเหรอ
โอ้ยเอาไง ตัวดี เฮ้ย
อะไรขึ้น
อ๋อ
อะไรเนี่ย
อยากตายกันหรือไง
กินไส้กรอกฟื้นฟูพลังสักไม้แล้วดูฉากเด็ดๆกันต่อเลย เปิด WeChat สแกน คิว อาร์ Code มาช่วยจอมยุทธภูตถังซานอัปเดตตลอดปี ตัวอย่างเด็ดๆวอลเปเปอร์ตัวละครที่นี่ที่เดียว แล้วมาเป็นวิญญาจารย์สายอาหารกับข้ากันเถอะ
ตัวอย่างตอนต่อไป
เจ้าต้องรับผิดชอบกับทุกสิ่งที่เจ้ากระทำ
นี่คือการประลอง พวกเจ้าจะทำอะไร
อ๋อ เสี่ยวซานเขาจะทำอะไรนะ
นึกไม่ถึง โรงเรียนสื่อไลเคอร์จะมีคนที่มีกระดูกวิญญาณแบบนี้
ถังซาน จำคำพูดเจ้าไว้ให้ดี